เป็นหนึ่งในแขกงานฉลองวันวิวาห์ของหมากปริญกับเจ้าสาวคิมเบอร์ลี่ที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับนักแสดงหญิงมิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทองทั้งนี้หลังงานจบลงทางด้านของหนุ่มหมากก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้โดยระบุว่ารู้สึกดีใจที่อีกฝ่ายมาร่วมยินดีส่วนเรื่องในอดีตนั้นตนเคลียร์ใจกันไปหมดแล้ว
ก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่า เราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็ เราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วทุกอย่างเราได้พูดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ เราโตกันมากๆแล้วทุกอย่างเราทิ้งไว้ข้างหลัง เราเดินหน้าเราไม่หันกลับไปมองก็พอดีใจดีใจดีใจเราก็มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันปลดล็อกนะ มันหายอ่ะแล้วก็เราจริงๆมันก็ เราก็ไม่ได้อยากไปพูดถึงมันอีกแล้วอีกต่อไปนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นทั้งหลายมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับเราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะฮะ
ภาพชื่นมื่นเนาะ
ใช่ใช่ชื่นใจชื่นใจครับผมก็ดีใจที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ
ทั้งนี้ถ้าย้อนกลับไปก็ต้องบอกว่าดราม่าหมากมิ้นหรือที่แฟนคลับของทั้งสองเรียกว่าคู่จิ้น MM นั้นถือได้ว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงและเป็นเรื่องที่ฮือฮาเป็นอย่างมากในวงการบันเทิงบ้านเราเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การไม่ลงรอยกันของวัยรุ่นอารมณ์ร้อน 2-3 คนหากแต่เรื่องนี้ยังมีผู้ใหญ่ที่เข้ามามีปัญหาด้วยแม้เรื่องที่ว่าจะจบไปนานแล้วประกอบกับการให้สัมภาษณ์ของนักแสดงหนุ่มที่ระบุว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นตนได้เคลียร์ใจไปนานแล้วกระนั้นก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะไม่หลงเหลือตะกอนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค้างคาอยู่ในส่วนลึกของความรู้สึกเลยหรือไม่ซึ่งก็คงมีแต่คนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เหล่านั้นที่รู้ใจตัวเองดีที่สุดแต่สำหรับคนนอกอย่างเราๆนั้นการได้เห็นภาพของคนที่เคยมีเรื่องมีราวชนิดที่ใช้คำว่าไม่เผาผีกันเลยมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งเพื่อแสดงความยินดีในความสุขของอีกฝ่ายเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรยินดีเป็นอย่างยิ่งจริงๆ